แล้วก็ไอ้จุดจุดนี้นะครับ จุดตรงเนี้ยในกลางเนี่ยในกลางนี่ก็คือเป็นจุดที่อาจารย์วาดรูปกรอบสี่เหลี่ยมไว้ว่ามันเป็นเดนบวกซอสอนุกรมกันตรงนี้ นี่อนุกรมกันในกลางในเดนบวกซอสนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในในโครงเหล็กสี่เหลี่ยมนี้ นี่ ถึงบอกว่าต้องยกออกมาถึงจะเห็น นะครับ เอาละทีนี้นะครับ วิธีการวิธีการวัดไอตัว MOSFET ลักษณะเนี้ยนะครับ มันจะมีหลักการดังนี้ <coughs> ตัวมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ขาแปดขาหนึ่ง ขา ห้า ขาสี่ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ในกลางอย่างนี้ เดน บวกซอสอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นขาซอสนะครับ ตรงนี้เป็นขาเดนนะครับ ทีนี้ เดนบวกซอสมันจะตีคู่กันอย่างนี้ครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นเดนนะครับ ฝั่งขาเนี่ยสามขาเนี่ยเป็นขาเดน มันก็จะยิงเข้ามาหา ขาซอสตรงนี้นะครับ ทีนี้ภายในภายในตัว ของ MOSFET เนี่ยที่อาจารย์บอกว่ามันจะมีสารกึ่งตัวนำของไดโอดอยู่ นะครับ สัญลักษณ์ของไดโอดเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเป็นแบบนี้ นี่มันจะมี อย่างนี้นะครับ เป็นหัวลูกศรแหลมๆชี้มาอย่างนี้นะครับ มันไอหัวแหลมๆของลูกศรเนี่ยมันบอกว่าตรงเนี้ยเป็นขั้วบวกของไดโอดนะครับ แล้วก็ด้านด้านล่าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วลบของไดโอดนะครับ ที่เวลาเราวัดแล้วเนี่ยมันขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเอามิเตอร์ขั้วบวกสีแดงเนี่ยไปจับไปจับขาบวกของมัน แล้วก็เอาขั้วลบสีดำเนี่ยมาจับขาลบของมัน เข็มมันจึงตีขึ้น แต่ถ้าเกิดเราสลับข้าง เอาขั้วลบมาจับขั้วบวก แล้วก็เอาสีแดงมาจับขั้วลบ มันเข็มมันจะไม่ตีขึ้น นะครับ ทีนี้สารกึ่งตัวนำไดโอดแบบนี้มันอยู่ในนี้นะครับ ทีนี้ขาเดนอยู่นี่ ขาซอสอยู่บน หัวลูกศรตัวนี้เป็นเฟสชนิดอะไรชนิด N ครับ ชนิด N กับ N นะครับ อยู่ในนี้มีสองตัว ก็คือหัวลูกศรมันก็ของไดโอดก็จะหันทางนี้อ่านลงมาทางนี้ นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ขาซอสมันอยู่นี่ ขาเดนมันอยู่ตรงกลางนี่ ไอหัวลูกศรของ ไดโอดเนี่ยมันก็จะชี้ลงมาทางนี้ เพราะว่าขาเดนมันอยู่นี่ นะครับ ส่วนเดนตัวนี้กับซอสตัวนี้ก็บวกกันซะ ก็เป็นขาเดียวกัน เพราะมันเป็นโครงเหล็กตรงนี้ ใช่ไหมครับ มันเป็นขาเดียวกัน ทีนี้เวลาเราจะแบ่งแยกเราจะวัดนะครับ ก็คือขาเกตเราจะไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับมัน เพราะว่าเราเรารู้แล้วว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น ถ้าเกิดเราไปแตะขาเกต ใช่ไหมครับ เราจะวัดเฉพาะเดนกับซอสเท่านั้น นะครับ ขาเกตเราจะไม่ยุ่งกับมัน นะ เราจะจับนี่ อ่า ขา ห้า หก เจ็ด นะครับ มันซึ่งเป็นขาเดียวกัน จับขาใดขาหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็มาจิ้มตรงกลาง นะครับ เอาขั้วบวกของมิเตอร์จิ้มตรงกลางตรงนี้ เอาขั้วบวกแตะตรงนี้ เอาขั้วลบแตะตรงนี้ นะครับ แล้วก็วัดตรงนี้เข็มจะต้องตีขึ้นถึงประมาณห้าโอห์ม นะครับ แต่กับตรงนี้มันจะมาไม่ถึงนะครับ เพราะว่ามันคนละส่วนกัน อีกตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็พอเราวัดตรงนี้นะครับ วัดตรงนี้เข็มตีขึ้นประมาณห้าโอห์มนะครับ ถ้าเกิดมันตีขึ้นสุดก็คือตัวนี้มันช็อต นะครับ ถ้าเกิดมันตีขึ้นสุดคือตัวนี้มันช็อต แล้วก็ถ้าเกิดว่าขึ้นประมาณห้าโอห์มก็แสดงว่ามันยังดีอยู่นะครับ แสดงว่าเราเช็คตัวนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งตัว แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะ เราก็ต้องมาเช็คยังไง ก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้เราก็ใช้ขั้วลบเนี่ย ของมิเตอร์เนี่ยแตะตรงนี้ แล้วเอาขั้วบวกเนี่ยมาแตะตรงนี้ อย่างนี้ นะครับ เพื่อวัดตัวเช็คตัวที่สอง นะครับ โอห์มก็จะต้องเท่ากับด้านบน
ห้าโอห์ม
นะฮะ เอาละ อันนี้ส่วนโครงสร้างเนี่ย ตรงนี้พอจะเข้าใจกันแล้วนะครับ โครงสร้างมีอย่างไรบ้างนะครับ มี มี MOSFET เดี่ยว มี MOSFET ขนาน มี MOSFET อนุกรมนะครับ ซึ่งหลากหลาย หลาก หลากหลาย โครงสร้างเดียวกันแต่หลากหลายครับ ตำแหน่งขานะครับ